สวัสดีครับวันนี้ช่วงแคร์คุณ Channel วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวตูนที่เพื่อนคงรู้จักนะเพื่อนไม่รู้จักหรอกนี่ เป็นอย่างนี้นะ แล้วผมว่ามันแปลกมากเลยถ้าทำตรงดินแข็งอ่ะ นะครับเจอไหม รังตูนมันซึ่ง ทุกคนไม่น่าจะไม่รู้จักกับผมก็จะพาทุกคนมา รู้จัก อันนี้กัน ขั้นแรกเรามาดูอุปกรณ์จับตูนกันเลยขั้นแรกกระดาษ ขั้นที่สอง แหนบขั้นที่สามขวดน้ำเพื่อเอาเหยื่อมา ให้มัน กินนะ
เอาแล้วทำไมไม่เอาขวดน้ำมาล่ะครับไปเอาขวดน้ำ
ลืมขวดน้ำครับทุกคน เราก็จะใช้แหนบเป็นการเอาตัวของมันมานะครับ เอาตอนนี้ชุ่มชื้นมากเพราะว่าฝนตกใช่ไหมไม่รู้อะว่ามันชุ่มชื้นมากเลย
ของพี่ตูนใช้เป็นแมลงอะไรได้แต่ว่าพี่คุณจะใช้อะไรเอ่ย
ครับ มดครับ
มดส้มนะครับมดส้มเรา ต้องมาดู เอ้านั่นไงเจอรังของมันแล้ว นี่เขาเรียกว่ารังของมดส้มนะครับแต่เราจะไม่ขอเขาเอาเยอะเอาแค่ตัวหนึ่งเพราะว่า
นี่ครับ
ตัวหนึ่งที่เราเอาไปล่อเราก็จะทำให้เขาไม่ตายเพราะตายแล้วเราอาจจะ
ครับ
เป็นยังไงบาปไหม
บาป ครับ
รังมดส้มเนี่ยพอเรามาทำหรือมารบกวนเขาเขาจะส่งมด ที่เป็นทหารออกมาจัดการกับศัตรูก่อน หรือว่ามือพ่อเป็นศัตรูตอนนี้มาละขอนะขอยืมตัวหนึ่งนะครับจะเอาไปให้ พี่คุณทดลอง จับตูนให้เพื่อนๆพี่คุณได้ดูว่าตูนเป็นยังไงเอามาถ่ายแม่
พ่อผมตลกมาก
นี่เรียกว่าทหารอะไรของมันเดี๋ยวไปก่อนได้ลองมายืมตัวนะเดี๋ยวมาส่งไปดูตูนกัน
เอาเราจะพาเพื่อนไปดูตูนกันก่อนนะโอ้โหทางลงมากเลย ตูนแล้วก็จะยังอยู่ที่เดิมนะเรื่องใจมีตูนนะ
ขอแนบหน่อยมา
ครับนี่ พ่อของจะทดลองให้ดูแล้ว
เป็นหลุมนะครับเพื่อ
มันเป็นลมอย่างนี้เมื่อกี้เผลอนะครับ
อะไรเอ่ยทำอย่างนี้เพื่อดักจับแมลงที่เดินผ่านมาแล้วตกลงไปในหลุมตูนก็จะจับกินเป็นอาหาร ว่าแล้ว
นี่ครับดูอย่างเช่นตัวนี้ครับ
นะครับเราก็จะลองเอามด นะครับ
<laughs> ดื้อมากเลยครับ
นะครับโพสมาลูก อ๋อทำไมเขาไม่ตกอ่ะเดี๋ยวนะ ตัวนี้ดื้อฮะ ขอยืมหน่อย ตกไหมไม่ตก ตกลงไปแล้วนะครับดูเจ้าตูนเริ่มทำงานแล้วนะครับโพสไปสิลูก ช่วยฉันหน่อยว่าแล้วเราก็จะทำการช่วย ไม่ขึ้นมาอีก นะครับ นะครับ ตูนเริ่มทำงานแล้วทำงานยัง นะครับเห็นไหมครับตูนเขาก็มีสัญชาตญาณของเขาถ้าแมลงตกลงไปเขาก็จะจับแมลงตัวนั้นเพื่อกินเป็นอาหารแต่เราจะ ดูตูนแล้วก็ดึงขึ้นมาออกมายัง ไหนละตูนเดี๋ยวไม่ต้อง ดูตัวนี้ดูตัวนี้
ตูร่วงทำงาน
ทำยัง